ลูกแหวะนมมีทั้งปกติและผิดปกติแหวะนมในปริมาณที่น้อยหรือว่าแหวะนมในปริมาณที่เยอะออกปากออกจมูกเป็นนมที่เพิ่งกินเข้าไปนะหรือว่าอาจจะแหวะเป็นนมที่กำลังย่อย คือนมที่เป็นแบบลิ่มๆนะคะ หรือว่านมลักษณะเหมือนเต้าหู้การแหวะนมแบบปกติของลูกสามารถเจอได้ที่ทารกแรกเกิดจนถึง สี่ เดือน เพราะหูรูดที่กระเพาะอาหารนะคะยังทำงานได้ไม่ดีทำให้นมที่กินเข้าไปนะคะ มีการไหลย้อนขึ้นมาที่ปากและทำให้ลูกเกิดการแหวะนมได้ จะเป็นการแหวะนมที่แหวะบ้าง ไม่ใช่แหวะบ่อยนะเจอว่าแหวะน้อยนะคะ หรือว่าแหวะมากนะคะ ออกปากออกจมูกนะคะ สามารถเจอได้ในน้องเด็กที่กินนมเยอะหรือว่ากินนมในปริมาณที่เร็วมากจนแหวะบ้างนะคะ กินนมได้เล่นได้น้ำหนักตัวขึ้นดี และเมื่อลูกอายุประมาณ สี่ เดือนนะคะ หูรูดทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ อาการแหวะนมของลูกก็จะดีขึ้น แต่ถ้าลูกแหวะนมแบบนี้ถือว่าเป็นการแหวะนมที่ผิดปกติต้องพาลูกหาหมอนะหนึ่งลูกแหวะนมจากสภาวะกรดไหลย้อน ลูกจะแหวะนมทุกครั้งหลังกินนม ร้องไห้งอแงแสบยอดอกน้ำหนักตัวไม่ขึ้นเสียงแหบและจากการที่ลูกนะคะแหวะนมหรือว่าสำลักนมบ่อยหลังจากที่กินนม แล้วมีการสูดสำลักนมนะคะ เข้าไปที่หลอดลมหรือว่าที่ปอดนะคะทำให้ลูกค่ะปอดอักเสบติดเชื้อซ้ำได้บ่อยครั้งสองลูกแหวะนมจากติดเชื้อในลำไส้ลูกจะมีอาการคือถ่ายเหลวเป็นน้ำท้องเสียนะคะ ร่วมกับการแหวะนมค่ะสามลูกแหวะนมจากการที่ลูกแพ้นม จะเจอว่าลูกแหวะนมทุกครั้งภายหลังจากที่กินนม หรือว่าบางคนนะคะก็จะมีอาการร่วมนะคะ อย่างเช่น ลูกเป็นผื่นนะคะ หรือว่าถ่ายเป็นมูกเลือดนะ ร่วมกับน้ำหนักตัวไม่ขึ้น สี่ ลูกแหวะนมจากสภาวะลำไส้อุดตัน ลูกจะแหวะนมเยอะมากนะคะ แล้วก็จะแหวะออกมาเป็นน้ำดีสีเหลืองหรือว่าสีเขียวแล้วก็ร่วมกับมีอาการท้องอืด